มันเหมือนกับท่านเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวคุณว่าในทุกๆย่างก้าวการใช้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ คุณจะไม่ใช้แค่ความรู้สึกของตัวเอง แต่คุณจะใช้เหตุผล คุณจะใช้ความรู้สึก และคุณจะใช้ความเชื่อความศรัทธา เหมือนกับเส้นทางชีวิตหลังของคุณหลังจากนี้ คุณจะใช้หลักธรรมคำสอน คุณจะใช้คุณความดี คุณจะใช้สติสัมปชัญญะ แล้วก็คำเขาเรียกว่าคำสอนขององค์ครุครูบาอาจารย์ของคุณ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568 นะคะ วันนี้เป็นวันพระ กิจกรรมเดิมของหน่อยก็คือนะคะเอาดอกไม้หมากพลูนะคะ น้ำดื่มนะคะ ถวายองค์ครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เป็นประธานนะคะ ในพิธี เป็นประธานในพิธี เป็นประธานหลักนะคะ แล้วก็การที่เราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งเทพยดานะคะ เทพนะคะบรรพบุรุษทุกๆชั้นฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ก็คือไม่ผิดหรอกค่ะที่เราจะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เข้ามานอกเหนือจากสายตรงนะคะ สายตรงก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็มีต้องบอกเลยว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มากมายนะคะ มันก็เป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วแหละ แต่ว่าหน่อยรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยคนหันมาให้ความสนใจใส่ใจ แล้วก็เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงหลักนะคะการหลักของสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมากยิ่งขึ้น อาจจะด้วยความที่คนเริ่มเห็นถึงผลจากการกระทำก็ดี ตัวอย่างก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบจากโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความกลัวในจิตใจ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คนเริ่มหันมาบูชา หรือว่าให้ความสนใจในหลักของศาสนาของแต่ละบุคคลนะคะไป เพราะฉะนั้นนะคะการที่เรานะคะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่ามีศาสนานะคะประจำใจเราอยู่แล้วเนี่ย และการที่เราได้มีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนที่จะนำพาเราไปสู่ทางที่ดี หมายความว่าทำให้เรากลายเป็นคนที่คิดอยากที่จะทำดี คิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ ก็จงเคารพไปได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าเส้นกั้นระหว่างสิ่งที่เรียกว่าสายขาวสายดำเพราะฉะนั้นเลยก็คือจงใช้สตินะคะ จงมีสติในความเชื่อในสิ่งต่างๆ เพราะหน่อยยังมีความรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกระทำของตัวเราเอง หากเราคิดดีทำดีปฏิบัติดี มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่เราจะไม่ได้รับความดีนะคะ ผลกุศลผลบุญทุกๆอย่างที่เราทำที่เราปฏิบัติมา เมื่อถึงจังหวะเวลา มันก็จะส่งผลให้คุณได้รับได้รู้เอง เพียงแต่ว่าคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธามีการปฏิบัติเนี่ยนะคะ บางคนทำเพราะเคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ชีวิตดีขึ้นไม่มีตกต่ำนะคะ หรือถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ดีเหตุการณ์ที่แย่ๆเนี่ยนะคะ ชีวิตก็ผ่านมาได้ บางครั้งก็ผ่านมาได้ด้วยความรู้สึกว่าผ่านมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เคารพทุกการตัดสินใจเคารพทุกความเชื่อของทุกๆคน วันนี้นะคะหน่อยจะใช้ไพ่นะคะอาคานัมนะคะ tarot นะคะ ซึ่งไพ่อันนี้ด้านหลัง สวยงามที่หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เพราะปกติหน่อยจะใช้ไพ่ยานโลกไพ่สุขีไพ่แสงสุขนะคะไพ่คลายต่างๆ แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ไพ่สำรับนี้ เพราะว่านะคะเพราะว่าหน่อยจะถามถึงพลังงาน energy สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะที่อยู่นะคะรายล้อมรอบตัวคุณเนี่ยนะคะว่าเขามีนะคะสิ่งไหนอยากที่จะบอกจะกล่าว หรือว่าพลังงานในตัวของคุณเนี่ยบุญกุศลพลังบุญพลังกุศลแสงออร่านะคะที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรเอาเป็นว่านะคะมุมมองการอ่านไพ่ของหน่อยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ก็นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เพื่อไม่ให้มันจำเจเนาะเดี๋ยวหน่อยขออนุญาตสับไพ่ขยับมาสับด้านนี้นิดนึงเพราะว่าแขนหน่อยมันจะชนกับขาตั้งกล้องนะคะทุกคนใครที่ติดต่อมาดูดวงก็ยังติดต่อกันมาได้อยู่นะ อาจจะช้าบ้างตอบช้าบ้างนะคะ ช่วงสงกรานต์หน่อยก็อาจจะให้แม่หมอได้พักผ่อนและให้ทุกคนได้พักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะคะ ได้ไปพบกลับไปพบกับคนรักคนในครอบครัวพ่อแม่นะคะ กลับไปขอพร กลับไปเติมพลังงานให้กับชีวิตก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในการที่ได้กลับไปพบเจอกับครอบครัว Energy ดีๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจในการที่จะมาเผชิญกับเรื่องราวต่างๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าพลังงาน Energy สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่รอบตัวคุณมีสิ่งใดอยากจะบอกนะคะในขอบไพ่ใบล่างสุดก่อนเลยเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะไพ่ใบล่างสุดเป็น Ten of Cup ค่ะทุกคน เป็นไพ่10ถ้วย เป็นไพ่ความผูกพัน เป็นไพ่ความอิ่มอกอิ่มใจ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณนะคะ คนที่มาพบเห็นคลิปนี้ คุณคือคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือนะคะ ชอบแบ่งปัน มีเมตตานะคะ มีความเป็น energy ของพลังแห่งผู้ให้อะและทุกๆ ครั้งที่คุณทำบุญ ทุกครั้งที่คุณทำดี ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ คุณก็มักที่จะกรวดน้ำนะคะ อุทิศบุญกุศลนะคะ ผ่านองค์พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปสู่ทุกๆชั้นฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน คุณเห็นอะไรนี่ไหม พวกเขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำพวกเขาได้รับนะคะ ได้รับความชุ่มฉ่ำ ได้รับความเย็น ได้รับความเบา ได้รับสิ่งดีๆ ที่เหมือนกับการที่เรามีสิ่งดีๆ โอ๊ยขนลุก <laughs> เดี๋ยว ทุกคนหน่อยขนลุกมาก ทุกสิ่งที่คุณทำคุณความดีที่คุณเพียรพยายามสั่งสมปฏิบัติมานั้น ทุกคนเชื่อไหมว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบรรพบุรุษนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วย บรรพบุรุษนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทุกๆชั้นฟ้า เขาเหมือนกับเขายินดี เขาน้อมรับ เขาได้รับพลังงานบวก เขาได้รับพลังงานดีๆ เขาได้รับบุญกุศล ทุกสิ่งที่คุณทำนะคะ แบบเต็มๆ ทุกคนคะ10ถ้วยนี่คือแบบ เต็มแม็กแล้วนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่พบเห็นคลิปนี้อ่ะ คุณน่ะมีความเป็นผู้ให้ พอคุณให้ไปปุ๊บ คุณมีความเบา มีความสบายในจิตในใจ คุณให้แล้วคุณเห็นที่คนที่เขาได้รับ ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น หากเป็นสิ่งที่มองเห็นการเป็นผู้ให้ การเป็นผู้เสียสละของคุณน่ะ คุณเห็นคนที่เขาได้รับมีความสุข มีรอยยิ้ม ได้แต่งแต้มรอยยิ้มบนใบหน้าของคนที่เขาได้รับ ภายในใจของคุณอิ่มฟูมากๆเลยนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นพลังงานในรอบข้างของคุณณเวลาเนี้ยเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาได้รับนะคะ ทุกๆอย่างที่คุณทำให้พลังงานดีๆ พลังงานที่คุณเกื้อหนุนนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันคล้ายๆกับเหมือนกับมาทำให้คุณได้เลยอันดับแรกเลยคือความเบา ความเย็นกายเย็นใจนะคะ อันนี้ก็คือบุญของคุณแล้ว คุณทำปุ๊บคุณได้บุญเลยค่ะ ได้บุญคือความสบายใจ ความสบายกาย ความสบายใจ การคิดดีทำดี อยากเห็นคนอื่นได้ดี อยากมอบสิ่งดีๆ อยากเติมพลังบุญให้ทั้งกายสังขารเจ้าของเกณฑ์ชะตาเทพเทวดาประจำตัวไม่พอนะคะ ให้ตัวเองไม่พอ คุณยังอยากที่จะให้คนอื่นด้วยอ่ะ เพราะมันคือความสุขของคุณ และสิ่งที่คุณจะได้รับอันดับแรกเลยก็คือความสุขกายสุขใจ แล้วหลังจากนั้นคุณจำเอาไว้เลยค่ะว่า พลังงานที่เหมือนกับเป็นน้ำหรือเป็นเกาะที่เหมือนกับเป็นความชุ่มฉ่ำใจ ในวันเวลาที่คุณจะเจอสิ่งที่เรียกว่าความร้อนรน ความทุกข์ ความสิ่งที่เป็นพลังงานลบอะค่ะ คุณจะมีพลังงาน energy แห่งน้ำแห่งความเย็น พลังบุญต่างๆเนี่ยมาคอยลบล้าง คุณสังเกตไหม คนที่ทำดี คนที่ปฏิบัติดี คนที่มีพลังงานสิ่งดีๆภายในตัวน่ะ มีพลังบวกภายในตัว เมื่อในแต่ละวันเราต้องได้ไปพบเจอเรื่องราวที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี พลังงาน energy ลบ toxic ต่างๆ สังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมงานหัวหน้า หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ ชุมชนต่างๆ หากคุณได้ไปพบไปเจอสิ่งไม่ดี คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะเอาน้ำหรือเอาพลังงานที่เป็นพลังงานบวกตรงนี้ลบล้างออกไปได้อย่างไวเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของรักษา หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นทุกชั้นฟ้า ชั้นเบื้องบนหรือใต้ล่าง ท่านมาบอกว่า คุณน่ะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน คุณไม่มีวันตกอับแน่นอน และคุณไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหน คุณจะเป็นคนที่สามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เพราะภายในของคุณเต็มไปด้วยพลังงานบวก พลังงานบุญ พลังงานความชุ่มฉ่ำ เหมือนพลังงานน้ำที่เหมือนกับแบบ พลังงานน้ำที่มีความรุนแรง พร้อมที่จะชะล้างสิ่งไม่ดี พร้อมที่จะขจัดไฟ พร้อมที่จะขจัดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ยั่วยุ เป็นสิ่งที่จะทำลายล้างต่างๆ ได้อย่างมอดไหม้เลย ได้อย่างมอดดับนะคะ เห็นไหมพลังงานใบแรกมาก็แบบดีมากดีสุดๆเลยอะนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน ไพ่ใบต่อมานะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในตัวคุณ โอ้โห8ถ้วย พูดยังไม่ทันขาดคำ10ถ้วยนี่8ถ้วย คุณจงเชื่อในเซนส์หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความนิ่งภายในใจแล้ว หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะข่มอารมณ์ของตัวเองได้ เมื่อได้พบเจอสิ่งที่มากระตุ้น มาทำให้คุณเกิดกิเลส มาทำให้คุณร้อน มาทำให้คุณรน หรือไปในทางที่ไม่ดีอ่ะ คุณจะมีสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับมาทำให้คุณมองเห็นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะเดินไปนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะมีสายสัญญาณอะไรมาบอกให้คุณได้เดินออกมาจากเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินเขวไป มันคล้ายๆกับเส้นทางที่บางทีคนเราได้พบเจอเส้นทางที่มันมีความมืด มีความไม่ชัดเจน รู้สึกบางคนก็เหนื่อยเหลือเกินกับชีวิต ทำไมมีแต่คนบอกว่าปฏิบัติแล้วจะพบเจอทางสว่าง พบเจอสิ่งที่ดีๆหน่อยจะบอกเอาไว้เลยค่ะว่าการปฏิบัติดี การคิดดีทำดีเนี่ย มันคือการสะสม มันคือการชะล้าง มันคือน้ำสะอาด มันคือน้ำบริสุทธิ์ มันคือสิ่งที่มันเป็นสี เป็นความสว่าง ในทุกๆครั้งที่คุณเจอความมืดความไม่ดีต่างๆเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะชะล้าง ใช้ระยะเวลาในการที่จะขจัดสิ่งไม่ดีความมืดความมนนั้นออกไป เช่นกันค่ะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นสัมภเวสีนะคะดวงวิญญาณเล่ร่อนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆชั้นฟ้ามาบอกคุณว่าคุณน่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่เหมือนกับมีสิ่งที่คอยควบคุมให้คุณเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องอยู่แล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างต่างๆสิ่งไม่ดีสังคม toxic ต่างๆที่เหมือนกับมาคอยเป็นบททดสอบให้กับคุณอยู่เสมอแต่คุณจงจำเอาไว้เลยว่าไม่ว่าเส้นทางข้างหน้านะคะบางครั้งจะเจอหลุมเจอบ่อเจอความมืดความไม่ชัดเจนยังไงแต่คุณจงจำเอาไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบข้างของคุณน่ะท่านจะเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่มาคอยบอกมาคอยชี้นำหรือมาคอยเป็นแบบมาคอยกระตุ้นเตือนคุณให้ได้เห็นว่าคุณน่ะยังมีเข็มทิศชีวิตคุณยังมีแสงสว่างที่จะนำพาคุณให้ไปสู่เส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องได้เสมอ การห้ามใจ การมีสติ การมีสติสัมปชัญญะ การยับยั้งต่างๆเนี่ย มันต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้การ เหมือนกับการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง ยิ่งมีบททดสอบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งแข็งแกร่ง และสามารถพาตัวเองไปสู่เส้นทาง หรือว่าพาตัวเองไปสู่ เป้าหมาย หรือพาตัวเองไปสู่ทางที่สว่างได้แน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณนะคะอ่ะวันนี้ขอ3ใบแล้วกันเนาะหน่อยจะสับแล้วส่วนใหญ่หน่อยจะชอบเอาใบสุดท้ายละช่วงนี้อ่ะนะคะใบที่3โอ้โหเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะมาย้ำอยากจะมาเตือนอยากจะมาบอกคุณว่าพลังงานของคุณน่ะ ไพ่3ใบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวหน่อยขอ เอามาตั้งนิดนึงเนาะ หน่อยจะบอกว่าไพ่3ใบนี้นะคะ พลังงานที่ ใหญ่ที่สุดจำได้ไหมที่หน่อยบอกว่าไพ่อะค่ะ <coughs> จะมีไพ่ Major Arcana แล้วก็ไพ่ Minor ไพ่ Minor คือไพ่พลังงานพวก1ถึง10แล้วก็มีเด็กมีอัศวินมี King มีอะไรพวกนี้แต่ไพ่ Major คือไพ่22ใบที่มีพลังงานที่มีผลต่อชะตาชีวิตหรือว่ามีผลมีพลังงานที่หนักหน่วงมากกว่านี่ค่ะไพ่ใบสรุป Justice Justice คือความสมดุล คุณคือคนที่ เดินทางสายกลางที่สามารถที่จะเอาเรื่องของหลักของศาสนาทางโลกและทางธรรมคุณเป็นคนที่สามารถที่จะดึงพลังงานบุญกุศลดึงพลังงานคุณความดีดึงพลังงานแห่งสายธรรมของคุณนะเข้ามาใช้ในชีวิตของคุณได้แบบ 50-50 เลย คือเต็มที่ นะคะเพราะคนคนหนึ่งเนี่ยที่สามารถที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันได้พบได้เจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายและในทุกๆขณะจิตคุณได้ใช้ เขาเรียกว่า ได้ใช้ความรู้ในเรื่องของทางธรรมเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวคุณได้แบบทุกขณะจิตน่ะ มันคือสิ่งที่มันวิเศษมากๆเลยนะคะทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพยดาสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายท่านเชื่อมั่นในศักยภาพในพลังงานของคุณโอ๊ยพูดแล้วก็ขนลุกอีกละ มันคล้ายๆกับว่าคืออย่างนี้ค่ะทุกคน เหมือนกับการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราเจออุปสรรคปัญหาแล้วเราได้เข้ามาในห้องพระอย่างเงี้ย แล้วเราได้สงบจิตสงบใจได้พินิจพิจารณาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วเราก็ได้มาดูว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้พอถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราควรที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรเราควรที่จะทำอย่างไรแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงคุณจะเป็นคนที่คิด คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะขมวดทุกสิ่งทุกอย่างออกมา และสามารถที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยสติปัญญา ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อ ด้วยบุญกุศลบุญบารมีของคุณเลย นะคะ คนคนนี้ถือตาชั่งนะคะ และตาชั่งเนี่ยเห็นไหมคะ มันเป็นตาชั่งที่มีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่คือพลังงาน พระอาทิตย์คือ The Sun คือพลังงานอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลนะคะ แล้วคุณก็ใช้เหมือนกับเห็นไหมคะ มันเป็นแสงสว่างแห่งความเชื่อความศรัทธานะคะ แล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยว อันนี้คือแสงสว่างความเชื่อความศรัทธานะพลังงานแห่งบุญกุศล พลังงานแห่งครูครูบาอาจารย์สิ่งที่คุณเพียรปฏิบัติมา อันนี้คือหัวใจ หัวใจเป็นคือความรู้สึก หลังจากนี้องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าเขาเชื่อมั่นในตัวของคุณ เพราะพลังงานของคุณมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมีเหตุผล แล้วก็มัน หน่อยจะบอกว่ายังไงดี หน่อยอ่านไพ่วันนี้แล้วหน่อยรู้สึกมีพลังมากเลยค่ะทุกคน มันเหมือนกับท่านเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวคุณว่าในทุกๆย่างก้าวการใช้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ คุณจะไม่ใช้แค่ความรู้สึกของตัวเอง แต่คุณจะใช้เหตุผล คุณจะใช้ความรู้สึก และคุณจะใช้ความเชื่อความศรัทธา เหมือนกับเส้นทางชีวิตหลังของคุณหลังจากนี้ คุณจะใช้หลักธรรมคำสอน คุณจะใช้คุณความดี คุณจะใช้สติสัมปชัญญะ แล้วก็คำเขาเรียกว่าคำสอนขององค์ครูครูบาอาจารย์ของคุณ เอามาใช้รวมกันในการดำเนินชีวิตของคุณหลังจากนี้ค่ะ นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบคุณ พลังงานของสิ่งลี้ลับที่อยู่รอบคุณ พลังงานบุญของคุณณเวลานี้นะคะ คุณสามารถนำมาใช้นำมาเป็นเหมือนกับพลังในการที่จะดำเนินชีวิตของคุณต่อไป ท่านเชื่อมั่น ท่านเชื่อใจ ท่านเชื่อในความพลังงาน อุ้ยไหนพูดคำว่าพลังงานไปกี่คำแล้วว่าทุกคนได้นับไหม <laughs> เอาเป็นว่านะคะ วันนี้นะคะ วันพระนะคะ วันพระที่5เนาะ5 เมษายน 2568 หน่อยขอให้คุณนะคะ จงใช้พลังงานความเชื่อความศรัทธา จิตใจ ความรู้สึก เหตุผล และก็พลังงานบุญพลังงานของ บุญบารมีของคุณในการที่จะพาคุณนะคะ ไปสู่เส้นทางที่มีแสงสว่างในทุกๆย่างก้าว ตอนเช้ามีพลังงานแสงอาทิตย์ ตอนค่ำก็มีพลังงานแสงแห่งพระจันทร์ ในชีวิตของคุณไม่มีวันมืดมนแน่นอนนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อ จงเชื่อว่าการคิดดีทำดีย่อมได้ดี Justice มันคือการตัดสินคำพิพากษา นั่นหมายความว่าคุณจงเชื่อเอาไว้เลยว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ยังไงมันก็ได้ดีแน่นอนค่ะ มันไม่มี มันไม่มีผิดเพี้ยนไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นการคิดร้ายคิดสิ่งไม่ดีทำสิ่งไม่ดีค่ะทุกคนยังไงสิ่งไม่ดีมันก็กลับคืนสนองเหมือนกันค่ะการที่คุณเป็นผู้ให้การที่คุณเป็นคนจิตใจดีการที่คุณอยากที่จะเห็นคนรอบข้างมีความสุขยังไงความสุขเหล่านั้นเดี๋ยวมันก็สะท้อนกลับมาหาคุณเองค่ะไม่ต้องกลัวกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคำนี้ยังใช้ได้ดีในทุกๆยุคทุกๆสมัยเอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ใครที่ฟังมาจนถึง ตอนท้ายนี้นะคะขอให้คุณพิมพ์คำว่าพลังงานบุญนะคะพลังงานบุญและพลังงานของตัวคุณนะคะมันได้เชื่อมโยงกันแล้วค่ะหน่อยคิดหัวข้อคลิปนี้ได้แล้วพลังงานบุญพลังงานแห่งตัวคุณนะคะโอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณคนที่ส่ง Super Thanks หรือแม้แต่กระทั่งค่าขนมนะคะยออามาให้ในเบื้องหลังค่าขนมค่าชากาแฟน้ำอะไรอย่างเงี้ย น้ำชากาแฟนะคะโอเคค่ะทุกคนหน่อยไปสวดมนต์ก่อนละค่ะบ๊ายบาย